เออ มีแต่จอกเนาะ คลองน้ำ จอกแหนหลายแท้ๆ มองไม่เห็นน้ำเลย จอกแล้วนี่ น้ำนี่นี่ มานา มานาแต่เช้า จะได้ไม่ร้อน หาดูฟักทองตาหนิน ตาหนินบอกปลูกฟักทองไว้ ปลูกฟักทองก็เต็งไทยไว้ว่า ข้าวงาม ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม โอ้ ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม แม่ดูเด้อ จอกแหนเต็มห้วยเลย ข้าวก็งาม หญ้าก็งาม ดึง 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 รถไถใครเลยเนี่ย รถไถใคร
ไอ้สัญญาณเป็นปลั๊กนี่
ไหน
มันมีปลั๊กนะ
พ่อปลูกไว้เนี่ย
เออ มันเคยเป็นฟักดอก ยังดอกเนาะ
ยัง
มันเคยเป็นฟัก
ยังเลย มีแต่เครือ หญ้าหลาย แต่ว่ายอดงามของมะขามเทศ โอ้ มะขามเทศที่พ่อปลูกไว้เนี่ย เนี่ย เอาคือใหญ่ไว้แท้ล่ะ เนี่ย
ตาลก็งอกต้นหนึ่งหมดเลย
ไหน
ตาลงอกต้นหนึ่ง
ตาล
ปลูกเอาไว้ ตาลเอาไว้รอบฝั่ง
เออ เออ เข้าไม่เป็นงี้เหรอ หญ้ามากเถอะล่ะ
ไม่ใส่ปุ๋ยเลยเว้ย น้ำก็ไม่สูบใส่
เออ มีแต่หญ้า
โอ้ ถ้าใครชกฟักทองลูกนี่
ไหน มีคนชกไหมฟักทอง
นู่นน่ะ เอาไป เอาไปตรงไหนก็ได้
เออ กั้นเอาไว้
ตรงไหนก็ได้ ลวด เนี่ย เข้าตรงนี้นะ
ไหนแตงไทยตายหมดโอ้
เอาขึงกับงัว
โอ้คืองัว
สองหน่วย เออใต้หน่วยใหญ่เห็นไหมโอ้
ไหน
โน่นน่ะใต้กัน
ฟักทอง
ลูกนี่เลยเน่าที่ชอบ
เดี๋ยวฟักทอง ไหนอีกลูกหนึ่ง
นั่นน่ะลูกใหญ่ใต้ตะเดาน่ะเห็นไหม
โอ้เห็นแล้ว
เก็บเอาช่วง
โอ้มะเขือก็มี เดี๋ยวเก็บ
เก็บเอาไปจะเอาถุง
ไหนถุงเอามาไหม